ครับ วันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอ่าก็ บทที่สิบสองนี่ก็มาถึงตอนที่สิบเก้าเลยนะครับเห็นไหมอ่านตอนตะวานั่น อันอินตาที่เปิ้นแถลงมาเป็นพราหมณ์คนสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> เปิ้นก็เอา ยามาลูบหัวใจลูบกายลูบอย่างแล้วก็อันก็ กลับมาน้อยก็ฟื้นคิงขึ้นมาแล้วนะครับเออสามยิงเปิ้นก็โอ้ยกมือไหว้กราบกันนะ <laughs> ครับอันเรื่องราวมันจะเป็นแล้วมากอยกันต่อนะครับ อัน ก่อนที่เราจะไปนะ <laughs> ไปต่อนะครับเรามากอยลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับค่าวโบราณนะเออเปิ้นมีลักษณะของการเขียน ค่าวของเปิ้นนะครับก็คือ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลืองบาดาบาดังบาหน้านะครับมาเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลืองบาหลังบาหน้าครับโอเคนะครับ มันก็จะทำให้วรรคหนึ่งและวรรคสามเนี่ยมันเป็นสามคำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหม ถ้า มันอธิบายความชัดเพื่อก็บอกให้มันเป็นสี่กรรมได้มาอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเพื่อจะเน้นว่าตามในเมืองเนี่ยมีสามกรรมไปก่อนเลยไหมอ่า ส่วนอินตาอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมแต่ถ้าสมมติว่ามัน มัน อธิบายความชัดพวกก็เอาเป็นสี่ได้ก็ไปมาหูเป็นเทพทิพย์ <laughs> เฮาเป็นอินตาอย่างเงี้ยโอเคนะครับอันนี้อ่ามันก็คล้ายๆกับก่อนแปดตลาดนะครับ ในภาคกลางอะ เพิ่นบอกว่าก่อนแปดตลาดเนี่ยบ้านนึงมันมีแปดกำเห็นไหม <laughs> อัน ถ้าเขียนบ่ชัดประกาศอนุโลมมันเป็นเก้ากำได้มาเออก็อ่าคันมันก็ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับมาโอเคนะครับ อ่าเอา มาอู้ถึงฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมอ่าวันนี้เราจะมาอู้ถึงฉันทลักษณ์นะครับ เพื่อเข้าใจกันนะครับว่าเพื่อไอ้อันอันอนุรักษ์รักษากันไว้นะฉันทลักษณ์ค่าวโบราณนะไม่ใช่เปลี่ยนไปเขียนไปเพื่อเลยนะครับเห็นไหม ครับ ค่าวอันปกติแล้วมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ <laughs> บาทหนึ่งบาทสองบาทสามเฮ้ยมันเหลือมาแต่ว่าอยู่บาท <laughs> ความจริงบาทลุ่มก็มีนะบาทสามนะครับเห็นไหมอันนี้บาทบาทที่บทต่อไปนะไงไหม <laughs> ครับ มันก็มีหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรคกับวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่นั่นแต่ละบาทแต่ละบาทมันมีสี่วรรคนะครับ <laughs> อันใต้วรรคนั่นนะแต่ละวรรค กำใต้ของแต่กำใต้ของแต่ละวรรคแต่ละวรรคปดกำหนดเสียงไว้ฮื้อเลยนะครับ <laughs> ตั้งแต่โบราณนั่นแหละเออมันจะเขียนกันไปเรื่อยนะเฮามาก่อนแล้วครับมาอันเนี้ย วันนี้เฮามาขึ้นอ่านบาทที่สามก่อนนะครับเห็นว่าบาทที่สามนะ วรรคที่หนึ่งของอ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยลงด้วยเสียงอันเสียงสามัญก็ได้เออจัตวาก็ได้เอออินตาตาเป็นเสียงสามัญ <laughs> โอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออเต้า <laughs> เต้า <laughs> อ่ามาเต้า อ่าโอเคนะครับอันเนี้ยมันมีที่เดียวในโลกนะเสียงโทพิเศษโทเมืองเต้า เจ้า เจ้า อ่า เจ้านะครับเจ้าได้ เนี่ยเนี่ยมันเป๋นยังไงโทพิเศษโทเมืองอ่ะ มันมีตี้เดียวในโลกนะ คือตี้เจียงใหม่นะ <laughs> อันไตยวนนะครับ ไตยวนนะครับ เออ เดี๋ยวจะเป๋นไตล้วน สระบุรี ราชบุรี อย่างไตยวนนะ ถ้าเป๋นไตยวนก็ใจ้หมดอะ แต่อันผมจะเน้นเจียงใหม่นะครับ <laughs> ไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> อ่า โอเคนะครับ เต้า ส่งเสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นออกโทปกตินะครับ เต้านะครับ ต้อง เต้านะครับ หันก่อ เต้าอะนะ ต้อง เต้า <laughs> เนี่ย ต้อง เต้านะครับ <coughs> โทษที อ่า แต่อันเสียงสำเนียงไตยวนเจียงใหม่เปิ้นต้อง อันนี้ก็ต้อง หันก่อ ต้องเต้า <laughs> อัน อ่า หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นเต้านะครับ ต้องกับเต้านี่เต้ากั๋น หันก่อ อันนี้ต้องแล้วก็เต้า <laughs> มันขึ้นแบบหน่อย <laughs> อ่า หันก่อ อันแต่อัน <laughs> ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกนะครับ เป๋นเต่านะครับ ตองเตา <laughs> ตองเตา <laughs> เนี่ยมันยังเป๋น <laughs> อ่า อันนี้มันเป๋นอันฉันทลักษณ์ของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ เออ ท่านต้องเอาต๋ามเสียงของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ เออ โอเคนะครับ ต๊ายวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ เมือง เออ เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ อันต๊ายวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ นี่ เออ เป๋นเสียงตรียาว <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อ่า อันนี้ตรียาวนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปบาทตี้หนึ่งนะครับ บาทตี้หนึ่ง วรรคตี้หนึ่งเนี่ย มันก็คล้ายเหมือนเดียวกับอันกฎเกณฑ์ครับ เหมือนเดียวกับอันวรรคตี้หนึ่ง บาทตี้สามเนี่ย อันเดียวกั๋นนะครับ เปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ เออ มาน เออ เป๋นเสียงสามัญ เออ โอเคนะครับ มาน อันวรรคตี้สาม วรรคตี้สองนะ โทษที วรรคตี้สองเนี่ย ลงด้วยเสียง เสียงตรีนะครับ เออ จี้ เออ เป๋นเสียงตรีครับ ตรียาว โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามเนี่ย ลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมืองครับ เจ้า นอ เน่า เน่า หันก่อ เน่า หันก่อ โอเคนะครับ เนี่ยมันโทพิเศษโทเมืองไป เน่า วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ เออ จา ญา ญานะครับ ญา ไม่ใช่ยานะครับ ญา <laughs> ยอยักษ์เนี่ยเปิ้นเอายืม ยืมตั๋วยอยักษ์เนี่ยไปเป๋นตั๋วญะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องอ่านว่าญานะครับ ญา ไม่ใช่ ไม่ใช่ยานะครับ <laughs> จาญานะครับ จาญา อ่า โอเคนะครับ อ่า ต่อไปบาทก้อม อ่า บาทตี้สองเนี่ยเป๋นบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ หันก่อ บาทก้อมค่าวก้อมก็คืออัน อ่า ก็คือค่าวอันตี้อันตี้เขาเอาไปเขียนอันสมัยรุ่นหลังเป๋น เออสาวรับเจ้ากินข้าวมากองเนี่ยสาวรับเจ้ากินข้าวมากองบ่เดียวกองกันจี้กันต้งจี้กันน้อยเนี่ยนะโอเคนะครับมันก็คือเอาเปิ้นเอาฉันทลักษณ์อันนี้เอาไปเขียนเป็น <laughs> สาวรับเจ้านะโอเคนะครับ เพราะว่าอันค่าวหงส์หินนั้นมันเป็นต้นแบบต้นฉบับของเปิ้นนู่นนะครับเออไอ้ข่าวรับเจ้านั้นมันรุ่นหลังครับรุ่นเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เองแหละโอเคนะครับ หูอันบักที่หนึ่งนะครับ ลงด้วยเสียงอันตีนะครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้ติ๊บเออติ๊บเออติ๊บ เห็นไหมอันนี้เป็นเสียงตีสั้นตีตายนะเห็นไหมการนับเสียงตีนั่นนะเออ ท่านต้องนับแบบอันอันเสียงสำเนียงของไตยวนเชียงใหม่นะครับเออไม่ใช่เอาของไตลือมา มาเขียนป่นไม่ใช่นะก็อย่างเงี้ยอย่าง <laughs> เขาสอบเอามาใส่แต่เนี่ยเนี่ยกำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกำเนี่ย กำนี้นะอัน ภาษาไทยมันออกเสียงเอกนะครับหมดนะครับหมดนะเสียงเอกนะเห็นไหมอันไตยวนไตยวนเชียงใหม่เปิ้นอันออกเสียงจัตจัตวานะครับเห็นไหมเสียงจัตวานะครับเห็นไหม หมดเสียงหมดซอย <laughs> หมดเสียงหมดซอย <laughs> แต่อัน ไตไตลือกับไตยองนะครับไตลือไตยองเปิ้นเปิ้นออกปุ้นเป็นเสียงตีเปิ้นอะไรมาหมดเสียง หมดซอย <laughs> การเสียงจัตวาของอันนั้น อ่าของไตยวนเชียงใหม่นะเปิ้นจะออกไปเป็นเสียงตีแล้วก็เป็นมดนะครับมดเสียงมดซอย <laughs> มันมันปิ้นกันครับสำเนียงของอัน <laughs> เผ่าพันธุ์ อันหมกสองกลุ่มเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยโอเคนะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วจะเอามดเนี่ยมาใส่ติ๊บแตนติ๊บเนี่ยเนี่ยมันติ๊บนี่มันเสียงอัน อ่าอันเป็นเสียงของอันอ่า แต่ยวนเชียงใหม่เนาะครับหรือภาษาไทยเราติ๊บอ่า อันแต่อันถ้าอัน <laughs> ใจลือกับใจยองเปิ้นอันติ๊บเสียงอันโทอันนี้เปิ้นเป็น เปิ้นเปิ้นออกแค่อันเป็นตีบนะครับตีบนะครับเตบตีบเตบตีบ <laughs> ตีบ เตบตีบเตบตีบนะเตบตีบเตบตีบ <laughs> มันลงมาไม่บ่ได้ติ๊บนะครับเปิ้นบ่ติ๊บนะครับ <laughs> เปิ้นเนี่ยจะเอาหมดเนี่ยมาใส่ติ๊บเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันคนละอัน อันนี้มันผังของไตยวนเชียงใหม่นะถ้าจะเอาเอาเสียงอันไตลือมาปูนก็หมด <laughs> เออเนี่ยมัน ถ้าไปถามอันอยากเอามาใส่กันไปถามภาษาไทยก่อนเออภาษาไทยเปิ้นว่าเป็นเสียงตีก็เออเนี่ยตัวเนี้ยเอออย่างนี้แค่นี้อ่ะ เออนะเออถ้าอัน ถ้าด็อกเตอร์อัน อันอักษรศาสตร์นะเปิ้นบอกว่าเอออันนี้ภาษาอันเสียงตีนะผมก็ยอมนะ นี่นี่มันต้องอย่างนี้นะครับถ้าจะเอาเสียงตีเนี่ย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 มดเนี่ยมอดอเนี่ยมดง่ามมดกันไฟเนี่ยเนี่ยนี่เสียงตีครับเอามาใส่นะครับเออไม่ใช่เอามดแปลงเป็นมดเรามาใส่ไม่ใช่นะครับเออโอเคนะครับ อ่าขอเตือนไอ้กวีละนาทั้งหลายแหละคือมัน เข้าสมองไว้นะครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ อ่าคือพอตามที่ผมบรรยายมานี่นะครับเออโอเคนะครับอืม อ่าสรุปแล้วว่าอันเสียงตีเนี่ยต้องใจแบบสำเนียงแบบ แต่ยวนเชียงใหม่นะครับอ่าหรือภาษาไทยนะครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงในเสียง จัตวาครับหัตถาเออเสียงจัตวานะครับเออ อันวรรคที่สามนี่ลงในเสียงสมันนะครับอ่าอินตา ตานะครับอ่าเห็นไหม อันวรรคที่สี่นี่ลงในเสียงอันอ่าโทพิเศษโทเมืองเจ้า <laughs> โทพิเศษโทเมืองอ่ามันมีที่เดียวในโลกนะครับเจ้า <laughs> อ่าโอเคนะครับหันหันยังครับ เนี่ยอันสีชมพูที่หมายหมายไว้เนี่ย <laughs> อันป้นอัน ป้นกำหนดมาตั้งแต่สามร้อยสี่ร้อยปีมาแล้วนะก็ท่านจะเอา ท่านนั้นจะไปเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนของเปิ้นนะครับเออ <laughs> ว่าเป็นเสียงนั้นเสียงนี้เปิ้นอันเปิ้นเปิ้นกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมนี่มันเป็นยังไง <laughs> เอาละ ท่านหูฉันทลักษณะและแต่ท่านหูก็ว่าเปิ้นห้องว่าข้าวเนี่ยพ่อไอ้ได้ <laughs> อย่างนี้นะ อ่ามันเป็นอย่างนี้นะครับไปเอากรรมของใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทไปโยงกับอัน วรรคที่สองของอันบาทต่อไปนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นยี่ไปกุบาทกุบาทก็โยงกันไปมันติดกันมาก็โยงกันไปโยงกันไปยาวไปยาวเหมือนเชือกข้าวไปเลยนะก็ <laughs> โอเคนะครับเห็นไหมเนี่ย กำใต้ของบาทที่สามเนี่ยนี่นี่พวกก็มาโยงกับจีอ่าใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับเห็นไหมของบทต่อไปนะเห็นไหม ใต้ วรรคที่หนึ่งญาญานะครับอ่าพวกก็มากองกับฉาเนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นไหม ของวรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมอ่ากองกันก็คือสมัสละนั่นแหละครับเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม อันใต้ของวรรคที่สองนี่เจ้าอ่าพวกก็มากองกับมันเน่าเห็นไหมเน่า เน่าอ่าโอเคแล้วก็เน่าอันใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยมาโอเคนะมันก็จะไปนี่ไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะกองกันไปเรื่อยมีกี่บาทกี่บาทก็กองกันไปนะครับมาโอเคนะครับ จนกว่ามันมันหมดว่ามันจะหมดกองใช่ไหมมันยาวมันเจือกข้าวไปเลยนะมันมันไอ้เจือกป้นหมองแล้วป้นห้องก็ข้าวเฉยๆนะปัจจุบันนี่ก็เป็นข้าวนะครับเห็นไหมมันจะเจือกข้าวนะครับ <laughs> ข้าว โอเคนะครับเอาละท่านหูเลยนะครับระหว่างบาทแล้วเพื่อจะเอาสละไปกองกัน <laughs> ระหว่างวรรคเราไม่ใช่อะไรกันครับ <laughs> ระหว่างวรรคอ่ะเออเอามาโอ้ไปโก้ไปโก้ไปนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองก่อนนะครับเอาไปไล่กันไปโก้ไปโก้ไปนะครับเห็นไหม ครับ วรรคหนึ่งวรรคสองนะครับอ่า ของแต่ละบาทเนี่ยเพิ่นจะเน้นนะครับเน้นมันเหมือนกับไอ้แต่ละบาทนะครับเห็นไหมอ่าวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยอันเพิ่นจะเน้นให้มันการสัมผัสกัน แบบเป็นเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออเพิ่นไม่จะเอาสระมาโยงกันนะครับเห็นไหมถ้าสมมุติว่ามัน พวกสัมผัสสระไปหรอก็ดีนะก็ก็ดีนะโอเคนะครับเห็นไหม อันนี้นะเฮาเป็นอินตาใจคน <laughs> บ่มันมีสระอาสระอาตรงนี้แล้วนะ ใจคนเห็นไหมใจคนต้องเต้า อันนี้นะนี่ละนี่ละ ส่วนเจ้ากับมาร ได้ยิน <laughs> ได้ยิน <laughs> อืมมันจะเป็นแล้วอันนั้นอันนั้นอันนั้นมาแถวนี้นะโอเคนะ อ่าโอเคนะต่อไปนะครับ ผู้เป็นเทพทิพย์ ก็คาบฮัตฉา <laughs> มาคาบแล้วมัน <laughs> อันนี้นี่นี่เป็นยังไง ไม่ต้องไม่ต้องเอามาใส่ไม่ต้องใส่มันจะต้องเอาสลีบสลีบมามาใส่มาโอเคแล้วอันนี้วักวักที่สามของอันนี้ลองมา หมู่สมยงอ่ายงนะครับเห็นไหมหมู่สมยงอ่า หมู่สมยงอ่ากับองอันนี้พอดีพอดีปุ๊กมันสระองสระองมันมันปุ๊กมาสัมผัสได้ไหมกระทั่งกับหันนั่นนะมันเมินมันก็เอาอีกคำเห็นไหมมันเมินมันก็ปุ๊กมาสัมผัสอีกคำมันก็คือมันปุ๊กสัมผัสนะผมจะเน้นมาใส่นะก็กับองค์เห็นไหมสมยงกับองค์นี่มันมันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะมันยงยงององมันมัน มันปุ๊บไม่ได้หาเอามาใส่แล้วก็เห็นไหมมันพอดีมัน มันอันมันมันปุ๊กสัมผัสกับไปคนเดียวมันได้เอาละเอาโอเคนะครับ ท่านสรุปนะครับไปมาวรรคนี้วรรคสองนี่คือเน้น การสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับเออถ้าสมมติมันฟุกสัมผัสสระกันได้อย่างนี้หรอก็ดีไปนะก็เออก็ปล่อยมันฟุกไปแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องเป็นไม่ได้ไปหามาใส่ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปบาทวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับวรรคที่สองวรรคสามเห็นไหม อันนี้มันสามตัวเลียวนะครับไอ้แม่เนี่ยเนี่ยเมืองไอ้แม่แม่เหลียวมาหาเต้าไอ้แม่เนี่ยอันนี้เหลียวแบบอัน เนื้อเรื่องครับไอ้แม่ นะในวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยจะเหนียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้แบบสระเอาสระเอาก็ได้ก็แล้วแต่นะครับถ้ามันหาไม่ได้ก็เอาเมืองก็ได้นะในนี่ก็ยังได้เลยแม่เจ้าเสียงสามัญอ่ะ เห็นไหม อ่าเห็นไหม เฮ้ยเหลียวได้ทั้งสองอย่างแล้วก็อันเหลียวแบบสระก็ได้เหลียวแบบเนื้อเรื่องอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคนะต่อไปนะครับ ต่อไปอันวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยอันนี้หลักการเดียวกัน ก็วรรคที่สองและวรรคที่สาม ของบาทที่สามนะโอเคนะครับจะเหลียวแบบสระก็ได้นะครับจะเหลียวมาแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้เน่า เหลียวมาหาจีนะเนี่ยไม่ต้องเอาสะไม่ต้องเอาสระอีจาญามาที่นี่จาญามันมันจะเป็น กับสามนอนเน่าจาญาเอาเอาที่มันแน่นๆว่านะครับไม่ไม่ไม่โอเคนะครับจะเหลียวแบบสระก็ได้เหลียวแบบอันนี้เรื่องก็ได้นะครับโอเคนะครับ วรรคสองวรรคสามของบาท บาทสามกับบาทหนึ่งเนี่ยโอเคนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปวรรคสองและวรรคสามของบาทก้อมเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้ สามตัวเหลียวนะครับเอออันนี้เน้นนะครับเน้นเน้นเหลียวแบบสระนะครับใต้วรรคที่สามเหนียวแบบสระมาใต้วรรคที่สองนี่ครับตา เหลียวมหาชาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับมาเน้นนะครับแบบเห็นไหมเน้นเน้นนะครับเน้นนะครับเน้นให้มันนั่น สัมผัสด้วยสระนะครับเห็นไหมเหลียวมาแบบสระนะครับอ่าโอเคนะครับ ยกเว้นนะครับ <laughs> ยกเว้นอันอันมันไอ้คำว่าตาเนี่ยมันเป็นคำเสียงอื่นเนี่ยเนาะเป็นตาเออเป็นตาอย่างมันนั่นเออเอาละมันอยู่ท่านี้มันได้ละ <laughs> เพราะว่าวรรคที่สามเนี่ยเพราะนั้น กำหนดว่าเป็นเสียงสามัญนะครับเห็นไหมเพราะนั้นจะเอาตาเอาตาเอาอย่างมันไปไว้ตรงหน้าหมดแล้วก็ลงเสียงอัน อันอ่าสามัญนะครับเป็นคำอื่นๆก็ได้ที่มันอู้กันหูเรื่องนะแต่งเป็นหัวเฮือโยงนะผมก็แสดงให้หลายครั้งแล้วครับโอเคนะครับ <laughs> เอาละ ต่อไป วรรคที่สามหรือวรรคที่สี่นะครับ อันวรรคที่สามหรือวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยกับบาทที่สามเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันเมื่อร้อยปีที่แล้วแล้วถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเขียนติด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 กันแล้วก็ <laughs> อันก็ถือว่ามันอาจสองกำหลังเนี่ยสองกำหลังเนี่ยอาจจะมา สัมผัสแล้วกับอันสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยนะมาก็ด้วยสระอ่าหรือด้วยอักษรเนี่ยโอเคนะวันนี้มันมันมาสัมผัสกันก็บ่เป็นอย่างนั้นก็มาก็บอกเพิ่มไปแล้วว่าเมื่อร้อยปีสมัยโรงพิมพ์บเลี้ยงเมืองใจนะเปิ้น เปิ้นเปิ้นเอาถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะปัจจุบันนี้เปิ้นแยกกันเห็นนะครับ แยกเป็นอันเหมือนที่เราอ่านปัจจุบันเนี่ยเป็นสองวรรคสองวรรคไงไอ้ท้ายวรรคสามวรรคหนึ่งเนี่ยเห็นไหมบัตรบัตรสามบัตรหนึ่งเนี่ยโอเคนะครับ อ่าเพราะว่าอัน <laughs> ท้ายวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งมันลงในเสียงสามัญ <laughs> ท้ายวรรคที่สามของบาท ที่หนึ่งเนี่ยมันลงในเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> มันมันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ <laughs> เอาละต่อไป วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยนะไงมาอันนี้ก็ใจหลักการเดียวกันตั้งหน้าเพื่อนนั่นไหมเห็นไหม อ่าวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ย ใจหลักการให้มันสัมผัสกันแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออไหมแต่ถ้ามันฟุกสัมผัสสระได้หรอกก็ดีไปนะก็เออก็เอาเอาตามหลักการนั้น วรรควรรคหนึ่งวรรคสองตั้งหน้าเพื่อนนะครับเอาละท่านหูแล้วนะครับ <laughs> อ่าการสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาท <laughs> ระหว่างวรรค อธิบายให้หมดแล้วนะครับมาอ่า เอาละ อัน มันมีทำอย่างหนึ่งอะที่อันโบราณที่มันเน้นนักเน้นหนานะไอ้ข้าวโบราณเนี่ยเออเป็นเพื่อมันจะให้มันม่วนนะครับเออ คืออันม่วนนั่นก็อันที่มันอ๋ออ่านไปอ่านไปหรือจ้อยไปจ้อยไปแล้วมันมื่นปาก <laughs> เหมือนมื่นปาก <laughs> โอเคนะครับ มันก็จะทำให้อีนะเปิ้ลนานหันอันเสียงตีนั่นนี่เสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหนมาเสียงโทพิเศษนี่นี่โทพิเศษนี่มันอยู่ที่ไหนไม่ได้ เปิ้ลก็จะหาเอกส่งเข้าใส่นะก็มาเอกส่งเข้าใส่นะ อ่าพยายามใส่นักๆนะครับเห็นไหมถ้ามันมีก็เว้นไปบ้องก็ได้ว่าเป็นอย่างไรแต่แต่เน้นใส่นักๆนะครับโอเคนะครับ อ่าอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับคือไม้เอกเสียงเอกอ่าไม้เอกเสียงโทนะครับแล้วก็เสียงเอกแล้วเสียงโทนะครับสี่แบบนะครับ อ่าอันที่สองก็คือกำกู้อ่าเอออันอักษรกู้นะครับอ่าตัวที่เป็นอักษรกู้สองตัวติดกันอย่างที่ไหนๆต้องเต้า โอเคนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า นอนเน่าเนี่ยอักษรกู้นะครับอ่ากำที่อันอันที่สามกับกำที่มันเป็นสระกู้นะครับติดกันสองตัวนะครับเห็นไหมอ่า จาญาเนี่ยสระอากับสระอามาโอเคนะครับอืมแล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือกำซ้ำม้วนนะถ้ามันเมินมา ก็หยอดไม่พ่องนะครับอย่างเช่นไปปูนไปเพ่อย่างเงี้ย มันเมินกันหยอดไม่พ่องแล้วมันก็จะม้วนนะครับเห็นไหม ครับเอามาไล่ก่อนแล้วนะครับ เฮาเป็น อินตาอ่าโอเคนะครับ ใจโคนอ่า อันนี้อันนี้อันนี้ก็เอกทรงนะครับใจนะแล้วก็ต้องเต้าเต้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษใช่ไหมอ่าเห็นไหม อันต้องเนี่ยต้องเนี่ยมันเป็นอันอ่านี่นี่นี่ ไม้เอกเสียงโทนะครับเนี่ยเนี่ยต้องนะครับต้องอ่าโอเคนะครับ อ่าต้องต้องเต้านะครับมาเห็นไหม ส่งเต้าเนี่ยต้องส่งเต้าไอ้ใจนี่ก็แม่นแม่เนี่ยแม่ไม้เอกเสียงโทเท่ากันนะครับ ใจกับต้องนี่มันเสียงโทเหมือนกันนะครับไม้เอกเสียงโทนะครับเนี่ยเป็นเอกทรงนะครับ ก็มาส่งเนี่ยส่งตึงตั้งหน้าไปมา ใจตึงตึงใจตึงต้องส่งเต้าส่งเสียงโทพิเศษแถมมาป้อไม่เป็นตอตออักษรกู้เนี่ยมาโอเคนะครับได้ถึงหลายลายมาโอเคแล้ว ตามในเมืองลุ่มนี้นี้มันเสียงตีครับนี้มันเสียงตีกับลุ่มนี่มันเป็นอันไม่เอกเสียงโทแล้วก็มาไม่เอกเสียงโท อ่าทรงนี้เนี่ยลุ่มนี้เอกทรงนะครับเห็นไหมส่วนเจ้าอ่าโอเคนะครับแม้กระทั่งเจ้าอยู่ตรงหน้าเนี่ยมา อันเจ้าเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงหน้าแบบพวกเอาส่วนเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนไม่เอกเสียงเอกนะนี่ไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าส่วนเจ้า มันมันม่วนนะครับเอกทรงอ่ะ ส่วนเจ้ากับมันได้ยินก้าวจี้จี้มันเสียงตีไหมกว่าจะจี้ได้ก็เอาก้าวใส่นี่หน่อยไหมไม่ใช่กล่าวนะครับก้าว ก้าวจี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหม มันม่วนนะครับเอาเอกส่งใส่ก่อนนะกับนอนเน่าเน่ามันเสียงโทพิเศษใช่ไหม ปกเอานอเนี่ยนอเนี่ยนอเนี่ยมันเป็นไม่เอกเสียงเอกนะนอเน่า อ่านอส่งเน่าแถมมาป้อมเป็นนอนออักษรกู้เต็มตัวเองมันเป๋ไหมแล้วก็จาญาจาญาเนี่ยมันเป็นอันอ่า จาญาเนี่ยมันเป็นไอ้ไอ้สระอาสระอานะก็ไอ้มาสระกู้นะก็จาญาไอ้มาโอเคนะก็ อ่าต่อไปหูเป็นเตบติ๊บอ่าไอ้ติ๊บนี่มันเสียงตีสั้นตีตายนะก็ติ๊บอ่าเตบนี่เป็นเสียงโทนะก็เนี่ยเตเตบโอเคนะครับ เตบมันก็เสียงโทมันก็เต้ากับอันนี่ ใจกับต้องเนี่ยเห็นไหมอ่าเต้ากันนะครับ อ่า เตบติ๊บอ่าเสียงโทส่งติ๊บเห็นไหมแถมปป้อมเป็นตอตอ โอเคนะ ก็คาบฮัตฉาเห็นไหมส่วนอินตา ก็ให้ปอนเจ้า แม่เจ้าเจ้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษใช่ไหม ไอ้ปอนเนี่ยมันเสียงอัน ปอนเนี่ยมันเสียงสามัญก็เห็นไหมให้กับเสียงโทพิเศษเห็นไหมโทเมืองอ่ะเห็นไหมพวกก็เอาเลยก้อเนี่ยมันเนี่ยนะก้อเนี่ยไอ้ก้อเนี่ยมันเป็นนี่นี่ มันเป็นเสียงโทนะก็เห็นไหมก้อเนี่ยก้อเนี่ยเออมันเป็นอันไม่เอกเสียงโทนะก็เห็นไหม แต่เวลาอ่านมันก็อ่านว่าก่อนะก็ให้ปอนเจ้า โอเคนะเห็นไหม อ่าโอเคนะเห็นไหมได้หมดแล้วนะครับเห็นไหมอ่าได้หมดแล้ว ได้ได้หมดแล้วนะครับ อ่าวันนี้เอามาเล่าข่าวต่อนะครับเออหลังจากอินตาเพิ่งก็บอก เออ เพิ่งก็บอกแล้วว่าสวัสดีแล้วนะตอนแล้วนะเห็นไหมเพิ่นว่าไปอัน ไปบาทหนึ่งละเห็นไหมวันนี้เพิ่นอันอินตาไปมา อู้ต่อถึงสักบาทนะครับเห็นไหมเฮาเป็นอินตา เพิ่นบอกแล้วว่า อันนั้นเพิ่นขอโชคดีแล้วใจคนต้องเต้าอ่า ตามในเมืองแห่ลุ่มนี้ ไม่ใช่คนตามหมู่นี้นี่แหละเออเนี่ยไหม ส่วน เจ้ากำมัน ได้ยินกล่าวจี กับสามหน่อเนา จาญา หูเป็นเทพติบ ก็ขาบหัตถา ส่วนอินตาก็ให้ปอนเจ้า หมู่สมยง กับองค์นอ เนา ก็ขาบป่าตาตั้นไทย ไปหายนหง ที่เอาซ่อนไว้ ป่าหมู่เจ้า เต วี เหาะออกยก ไปตามวิธี ข้ามด่านดงลีไปตามแห่งเต้า กันไปฮอดถึงอุญญาณสองเท่า วิมาลาแม่ไทย ก็ปาสามนางอันเป็นสะใภ้ ไป หอดหาน ลาหง ตั้งสาม พังกัง วิมานหอโคง เสด็จลาลงหิมส่วนแก่เท่า แล้วปานางตั้งสามนอ เนา มหา มาดา แม่ไทย มหา มาดาแม่ไทย และนายเฮยครับอัน ก็เข้ามาปิกมาบ้านได้แล้ว <laughs> มาเอา เอาเมียตึงสามมา มาหาแม่ได้แล้วโอเคแล้วเรื่องราวมันยังไปนะเมินอยู่นะครับ ครับมันมันยังจะดำเนินต่อไปปุ่นกว่าจะ ต้องไปเป็น <laughs> กว่าจะได้เป็นมหาราชาวะเนี่ยโอ้กว่าจะจบนะครับ เรื่องมันยังทำยาวอยู่นะครับอ่าวันนี้มันหมดไปก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ